Welcome to Sky Plants. Wow!
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเยี่ยมน้องใหม่นะคะ
ค่ะ
กับน้องคิมเนาะที่ไหนคะที่
พัทยาค่ะซอยร้อยหลังนาเกลือค่ะ
นะคะส่วนนี้ชื่อว่าสวนอะไรนะ
ไม้น้อยร้อยหลังค่ะ
ไม้น้อยร้อยหลังนะคะโอเควันนี้ขอความรู้เรื่องตู้เจ้าตัวนี้ค่ะก็คือตู้อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ Evap ค่ะ Evap ทำ Evap ในโรงเรือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือ เราแบบมองว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำ Evap เลยอย่างเงี้ยก็มองว่าแบบมันจะชื้นไปต้นไม้มันจะชื้นไปทุกต้นหรือเปล่าก็เลยแบ่งสัดส่วนกันให้อยู่ในโรงเรือนเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ขนาดของเจ้าตัวนี้ค่ะอยู่ขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
6 เมตรค่ะ
6 เมตรนะคะคืออันนี้เราออกแบบเองเนื่องจากว่าเป็นขนาด
6 เมตร
ในส่วนของข้างบ้านของเราถูกปะคะ
ขนาด ใช่แล้วฐานอะเรามีอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เราก็เลยใช้แบบเซตฐานเดิมแล้วเราก็เซตตู้ประกอบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฐานนี้คือเดิมๆมันคือฐานอะไรอะคะ
เดิมๆมันเหมือนชั้นวางต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะใช่ที่เป็นชั้นวางเป็น
อ๋อ โอเค
step อันนี้หนึ่ง step อันนี้สอง step อย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อทำครอบ
ใช่ทำครอบใช่
ถูกไหม อ๋อโอเคมองภาพออกแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือชั้นต้นไม้เก่า
ใช่ ชั้น ใช
แต่เราทำตู้เนี้ยมาครอบคือวัสดุนี้คือทำจากอะไรคะ
่ ใช่ อลูมิเนียม
อลูมิเนียมนะคะ
ค่ะ
ก็คือทุกคนสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะปรับใช้ตามขนาดของบ้านตัวเองได้
ใช่ก็จะ ปรับใช้ตามขนาดของบ้านได้ตามขนาดโรงเรือนที่ตัวเองจะเอาเข้าไปวางได้โดยที่ไม่ต้องทำนอกเหนืออย่างเงี้ยค่ะใช่
นะคะ อ่า อ่าโอเคแล้วนอกจากอลูมิเนียมแล้วเนี่ยเราต้องซื้ออุปกรณ์อะไรอีกคะ
พัดลมค่ะ
พัดลมนี่เหรอคะเนี่ย
พัดลมใช่พัดลม
พัดลมเพื่ออะไรคะ
เพื่อเป็นการระบายอากาศดูดอากาศเข้ามาแล้วก็ระบายอากาศ
อ่าต้องใช้กี่ตัวคะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับขนาดตู้ค่ะ
อ่า
ขึ้นอยู่กับขนาดตู้
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับขนาดตู้
ถ้าเล็ก ถ้าตู้3 เมตรเล็กกว่านี้ก็อาจจะใช้แค่สองตัว
อืม
ใช่แต่ว่าของเราเป็นตู้ใหญ่เราก็เลยใช้บนสองล่างสอง
มันต้องเปิดตลอดเวลาไหมคะใช่ไหม
เปิดตลอดเวลาค่ะ
ตู้นี้คือต้องทำงานตลอดเวลา
ถูกต้อง
อ่าโอเค แล้วไฟค่ะในเนี้ยมันต้องใช้ไฟกี่วัตต์คะ
100 วัตต์ค่ะ
100 วัตต์ก็ดูลักษณะ
ใช่
ความเขาเรียกนะก็แสง
ระยะห่างของการวางอย่างเงี้ยใช่
อ่าอย่างตู้ขนาด6 เมตรเนี่ยใช้สี่ดวงไหม
ใช้ทั้งหมดสี่ดวงค่ะ
สี่ดวงใช่ไหมคะเปิดจริงๆแล้วเปิดตลอดทั้งวัน
กลางคืนปิด
กลางคืนปิดคือให้เขามีเวลาพักผ่อน
ใช่ ใช่
เปิด16 ชั่วโมงใช่ไหมคะเปิด16
ใช่
ชั่วโมงนะคะก็ต้องเว้นระยะเวลาให้เขานอนด้วย
ใช่ แล้วก็
แล้วที่สำคัญเลยเราต้องมีอะไรคะ
แผงรังผึ้งนะคะแผงรังผึ้ง
แผงรังผึ้งเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงนะคะก็คือจะสั่งทำแบบ เหมือนแบบว่าก็จะมีการดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็จะปล่อยความเย็นเข้าไปแล้วพัดลมก็จะดูดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือมันจะเป็นระบบของเขา
ใช่ เป็นระบบ
เรามีเพจที่เราสั่งไหมคะ
มีค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจเอาไว้นะคะทุกคนว่าเพจที่เราสั่งในการทำแผงเนี้ยคือยังไงคือนี่รวมค่าจัดส่งแล้วติดตั้งหรือยังไงคะหรือต้องมาติดตั้งเอง
ใช่ ใช่ เรามาติดตั้งเองค่ะพร้อม
ยากไหมเอ่ยมาดูชุดนะคะ
ชุดเนี้ยค่ะที่มา
ชุดแผงรังผึ้งคือชุดแบบนี้
ก็คืออันเนี้ยจะมาให้เรา แล้วตรงเนี้ยก็จะเปลือยใช่ไหมคะแล้วช่างที่ทำตู้อ่ะก็จะวัดขนาดแล้วก็ประกอบเข้าไป
ค่ะ อย่าใส่เข้าไปให้มันพอดีตรงนี้ก็ต้องเปิดทั้งวันตลอดเวลา
ใช่ ใช่ เปิดทั้งวันเปิดทั้งวันตลอดเวลา
กินไฟไหมอ่ะ
ไม่เหมือนไฟบ้านปกติที่เราใช้ใช่
เหมือนไฟบ้านปกติ นะคะอ๋อโอเค
ใช่ส่วนมากเราก็จะเอาไม้ที่เราแบบรักๆอย่างเงี้ยเข้ามาไว้ในตู้นี้
ไม้อะค่ะสามารถที่จะอยู่ในตู้นี้ได้ตลอดไปไหมหรือว่า พอถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งเราควรเอาเขาออกมา
เออจะเป็นอย่างนี้ในลักษณะนี้มากกว่าถ้าสมมุติว่าต้นไหนที่เราจะตั
ค่ะ
ดไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาอบอย่างเนี่ยที่เราเพิ่งตัด เราก็จะใส่กระถางแล้วก็เอามาอบโดยที่เมื่อก่อนอาจจะใส่ถุงต้องผูกปากถุงแล้วก็อบถูกต้องไหมคะเราก็เอามาไว้ในตู้นี้ให้คุมอุณหภูมิไปเลยดีกว่าตู้อบไหมคือแล้วแต่คนมากกว่าแต่เราขี้เกียจแบบถ้าผูกถุงเราต้องผูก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 
อืม อ่า
มันเยอะเราก็เลยทำอีแลบอย่างเงี้ยเพื่อแบบไว้อบเลย
อ่า ข้อดีของเจ้าตู้ Evap เนี่ยค่ะ โดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วคิดว่าข้อดีของเขาอ่ะคืออะไรคะ
อย่างแรกเลยที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือรู้สึกว่าไม้มันสวยขึ้นถ้าเป็นตระกูลมอนเหลือง
มอน อ่า
มอนเหลืองนี่คือจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันจะ นี่ต้นแรก เนี่ยมันจะไหม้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 เยอะมากเพราะเราไม่มีตู้เราไว้ข้างนอก
ไว้ข้างนอกถึงเราพยายามคุมอะไรทุกอย่างแล้ว
น้ำอะไรทุกอย่างเราเช็ดใบอะไรทุกอย่างก็คือเป็นแต่คือพอเอาเข้าตู้รู้สึกว่าแบบมันเริ่มสวยขึ้นมีประปราย
อืม อ่า
มีแบบไม่คายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบปล่อยอันนั้นมาแล้วเหมือนแบบมันเป็นละอองน้ำแล้วมันไม่คายน้ำก็คือมีประปรายแต่ไม่ใช่หนักเหมือนแบบ
แบบเดิมๆ
ช่วงแรกๆใช่
ไม้โตไวขึ้นไหมคะ
โตไวค่ะโตไวใช่
โตไวขึ้น สำหรับใครนะคะที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงนะมีพื้นที่พอเหลือบ้างหรือว่าอาจจะใช้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรือนก็ได้เพราะว่าที่เนี่ยมันเจ้าตู้เนี้ยอยู่ในส่วนหนึ่งของพื้นที่โรงเรือนถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะใช่ ใช่อยู่ในส่วนเดียวกันหมดเลย
ส่วนเดียวกันคือเขาสามารถอยู่ได้แล้วอีกอย่างคือ
ใช่ ซ้ายขวา
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างคือต้นไม้ถามว่าสวยขึ้นไหมก็คือดูใหญ่ดูโตโตดีใช่ไหมคะสามารถอยู่ได้ตลอดเวลาอยู่ในเนี้ยได้ตลอดเลยเหมือนเลี้ยงเขาไว้อีกอย่างอยู่ในตู้อ่ะมันดูเป็นเหมือน
ใช่ ดีค่ะดี อยู่ได้ตลอด ใช่
เขาเรียกว่าไงนะ
มันเหมือน
เอาไว้ชื่นชมเป็นงานศิลปะ
ใช่
ถูกไหมเป็นอย่างไรไหมคะ
มันเหมือนเป็นแบบ
เพราะว่าเดี๋ยวเรา
ของโชว์ที่เราแบบให้คนดูอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพเอาไว้นะคะตอนที่เราเปิดไฟแล้วเพราะตอนนี้เราเปิดไฟไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะมีแสงกระพริบนะคะมันจะมองลำบากนะคะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเนาะ
ใช่ ได้
แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะค่ะขอสรุปค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จว่าอยู่เท่าไหร่
ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายอันนี้เบ็ดเสร็จ ถ้าสำหรับตัวเราเองก็คือไม่เกิน35,000 บาท
ไม่เกิน 35,000
นะคะที่ทำรวมทุกอย่างแล้วเพราะว่า แต่ถ้าสมมุติเป็นคนที่ยังไม่มีฐาน
อ่า
อันนี้อาจจะมี
ในส่วน
การบวกเพิ่มขึ้นอีกสัก5,000ถึง8,000
อืม
ใช่เพราะว่าต้องมีฐานแต่ของเราโชคดีหน่อยที่มีฐานวางต้นไม้แล้วก็เลยมีแค่ตัวโครง ตัวไฟตัว
พัดลม
ข้างหลัง
อ่าค่ะ
ข้างหลังเราก็ต้องติดผนังหมดทุกอย่าง
ค่ะโอเคแล้วก็จะต้องมีแผงหลักๆก็จะเป็นแผงที่แบบว่า
ใช่ แผงรังผึ้งใช่แผงทำความเย็นแล้วก็ตัวพัดลมอันนี้สำคัญค่ะ
ใช่ อ่าเพราะว่าถ้ามีแผงรังผึ้งแต่ไม่มีตัวพัดลมก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
อ่านะคะเพราะว่าเราจะต้องมีให้อากาศเข้าออกใช่ไหมคะ
ใช่ เข้าออกถูกต้องค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็เลี้ยงลืมๆอยู่ในนี้ได้เลยเขาเติบโตได้
ก็ลืมได้แต่ก็เปิดดูบ้างถ้า
อ่า แล้วถ้าอยู่ในนี้เราจะต้องใส่ปุ๋ยไหมคะบำรุงไหมหรือว่ายังไง
<laughs> ส่วนมากจะบำรุงอาทิตย์ละครั้งอะค่ะ
อ่าใช้อะไรเอ่ย
ใช่
ปุ๋ยทางใบไหมหรือยังไงปุ๋ยทางใบ
ปุ๋ยทำใบ
นะคะ ใช้อะไรคะ อ๋อ HHB นะคะ101ใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะก็ฉีดไปเลยนะคะอะไรประมาณนี้
แล้วก็จะมีชาวรูทอะค่ะที่ใช้ประจำใช่
อ้าวลูกค้าประจำใช่ไหมคะ นั่นนะคะแล้วเพราะว่าใครเลี้ยงไม้ด่างเนาะ
ใช่ต้องมีชาวรูท
หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องไม้เป็น ICU นะคะเราก็ต้องใช้นะคะนี่เราโฆษณาหรือเปล่าคะอ๋อไม่ <laughs> ใช้จริงบอกจริง
ใช่ ใช่ <laughs> ใช้จริงใช้จริงค่ะค่ะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะก็จะเป็น Facebook กนกพรเจริญพิพัฒน์พงศ์ค่ะ
อ่าโอเค
เบอร์โทรจะเป็น 0956969699 ค่ะ
ค่ะสามารถมาแวะชมสวนที่นี่ได้ไหมคะแต่ติดต่อก่อนเนาะ
ได้ แต่ว่า ใช
โอเคเพราะว่าเราไม่ใช่แบบว่าเป็นสวนเปิดอย่างนั้นใช่ไหมคะก็นัดแชทกันมาก่อนนะคะ
่ ใช่ใช่ค่ะก็ ได้
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ